อัดมาที่ผมเลยครับ อัดมาที่ผมเลย
พร้อมนะ
พร้อมครับ
Record
5 4 3 2
4 3 2
ดีสวยค่ะ
สวยจ้า
สวยงาม ดีค่ะ ดีมากสวยค่ะ สวย สวยมาก โอเค ดีค่ะโอ้โห ทำไมพุงนิดนึงจิกตาที่กล้องจิกตาที่กล้องโอเค มองที่เลนส์ลึกๆเลยนะ มองที่เลนส์ลึกๆเลยนั่นแหละค่ะ ดีสวยสวยมาก ตาตาตานิดนึงขอตาจิกไปที่กล้องนิดนึง ดีค่ะ โอเค สวยสวยก้มหน้าลงนิดนึงก้มหน้าลงนิดนึง เอาแว่นมาแบบกึ่งใส่นิดนึง เอาให้อยู่ตรงปลายตานั่นแหละแบบอย่างนี้อย่างนี้ นิดนึงนั่นแหละค่ะนั่นแหละสวยงาม ดีเฟกสองที่หน้าหน่อย
ถ่าย
ดีเฟกสองที่หน้าหน่อย
ไม่ถ่ายเลย
อะไร
ดีเอา
ไม่ถ่ายเลย